อ่าสวัสดีครับกับผมมาบิรันนะฮะตอนนี้เรากำลัง จะไป visit ลูกค้าที่จังหวัดพะเยากันนะครับตอนนี้เรามีทริป เป็นทริปเล็กๆเนาะนะครับ ก็จะมีผมนะฮะขี่ เก้าร้อย อาร์ คันนี้ไปนะครับ ส่วนจะมีหัวหน้าผมแล้วก็ลูกค้าอีกท่านหนึ่งฮะขี่ อาร์ สิบแปด นะฮะ อาร์ สิบแปด Classic กับ อาร์ สิบแปด เพียว ไปครับ เอาเครื่องแปดร้อยเก้าสิบห้าซีซีตามกับเครื่อง หนึ่งพันแปดร้อย นะฮะบ็อกเซอร์ <laughs> เราจะไปพะเยากันก่อนนะครับ ก็เป็นทริปเล็กๆฮะ ไปกลับประมาณสามร้อยห้าสิบโล อันนี้เขาไปเส้นไหนอะไรยังไงก็ผมก็ไม่ทราบนะฮะก็ตามเขาไป โอเค ผมเปิดโหมดเลนนะครับขี่นะฮะเพื่อความปลอดภัยสูงสุด <laughs> ก็ คันเร่ง smooth ครับคันเร่งจะ smooth กว่าโหมดอื่นแล้วก็ระบบ เอ บี เอส traction ทุกอย่างจะทำงาน อ่าเต็มที่ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะทำงานไว แต่ว่าเออ activate เต็มที่นะครับ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ถ้าเราปรับเป็น dynamic เนี่ยหรือเป็น road ขึ้นไปเนี่ยสมมติปรับเป็น road ขึ้นมาก่อนนะครับก็คันเร่งก็จะติดมือขึ้นนะฮะ แต่ก็พวกอ่า traction เอย เอ บี เอส เอยก็จะทำงานแบบว่า soft ลงประมาณ สิบเปอร์เซ็นต์ นะเหลือประมาณ เจ็ดสิบถึงแปดสิบเปอร์เซ็นต์ นะ แต่ถ้า dynamic ก็ ลดไปอีกนะ แต่รอบบิด แบบสายซิ่งเลย เก้าร้อย อาร์ ที่ผมขับตัวนี้จะเป็นตัว standard นะครับก็ จะตัด option ออกไป ต่างจากพวกรุ่นพี่อย่างเช่น เก้าร้อย อาร์ ตัวสปอร์ตสีแดงนะครับแล้วก็ตัว High นะครับเป็นตัว top สุดนะครับก็ หลักๆเลยโช้คไฟฟ้านะครับคันนี้ไม่สามารถปรับแบบไฟฟ้าได้นะต้องปรับแบบ manual นะครับแล้วก็ Cruise Control อุ่นมือคันนี้ไม่มีนะครับ แต่โหมดการขับขี่นะฮะ Quick Shift มีนะครับ ข้างหน้าผมก็เป็น อาร์ สิบแปด Classic นะฮะสำหรับหัวหน้าผมที่ต้อมก็เป็น อาร์ สิบแปด เที่ยว หาดูยากนะครับ ที่จะเห็น อาร์ สิบแปด สองรุ่น สองโมเดลนะ มาวิ่งถนนด้วยกันอย่างนี้นะครับ ข้างหน้าผมก็จะเป็นพี่ลูกค้านะครับ ชื่อพี่ตู่นะฮะก็ได้ออกแล้วกับ barcelona เชียงใหม่เราก็ได้มาขี่รถเล่นกับเราด้วยนะครับ นี่เครื่องบ็อกเซอร์นะ
นี่เครื่องเก้าร้อยนะครับเก้าร้อยอาร์
ใช่ครับเครื่องเก้าร้อยครับ
เมื่อก่อนผมเคย จะขี่ F แปดร้อย อาร์ แล้วนะผมไปดูทีนึงแล้วนะ
อ๋อ เขาแนะนำ เอ็กซ์ อาร์ ดีกว่าพี่ <laughs> เอา เอ็กซ์ อาร์ ดีกว่า <laughs> ถ้านั่งมันมันกึ่งกึ่งอะครับ มันจะไม่ก้มมันจะไม่ตรงเนี่ยอืม
รถไปดูแล้วผมเปลี่ยนใจพอไปเจอ อาร์ สิบแปด แล้วผมไม่เปลี่ยนใจเอาเลย
<laughs> อันนี้หน้าจอเปลี่ยนเป็นโหมดสปอร์ตได้นะครับ ผมก็พลาดเลยลืมเปิดอ่า บี เอ็ม Connected นะฮะ sync กับหน้าจอรถ ด้านขวามันเตือนนะฮะสัญญาณผมว่าน่าจะเป็นลมยางหรือเป็นอะไรหรือเปล่า เดี๋ยวถ้าได้แวะปั๊มเดี๋ยวผมจะเติมลมดู ข้าง อาร์ สิบแปด คลาสสิกข้างหน้าเป็น อาร์ สิบแปด เพียวนะฮะก็ต่างๆหลักๆก็พวกอุปกรณ์ติดรถกระเป๋าเบาะคนซ้อน ที่พักเท้านะครับ cruise control ชิวหน้า <laughs> ท่อนะครับแล้วก็ล้อคนละทรง ต่างกันหนึ่งแสนบาทเองครับก็อยู่ที่ความชอบนะแต่ถ้าเป็นผมผมเลือกคลาสสิกนะ เพราะว่าถ้าเราคลาสสิกไปถอด เบาะถอดอะไรเนี่ยมันก็เหมือนเพียวแล้ว <laughs> คลาสสิกนี่สามารถปรับชิวหน้าได้นะครับสองระดับแล้วก็มีการสะบัดให้ด้วยตัวเพียวไม่มีนะครับ โอเคไปกันต่อ ยังไงก็เดี๋ยวตัดคลิปไปเท่านี้ดีกว่านะเดี๋ยวพอเจอวิวสวยๆหรือออกนอกตัวเมืองแล้วก็เดี๋ยว จะถ่ายบรรยากาศมาเรื่อยๆนะครับโอเคครับ